ไททันบรรพบุรุษ Founding Titan ไททันที่สำคัญที่สุดและอาจจะต้องพูดเกริ่นถึงยาวกว่าพลังไททันอื่นๆหน่อย ผู้ถือครองพลังไททันบรรพบุรุษคนแรกคือ ลูมี ฟริส เด็กหญิงที่ตำนานเล่ากันว่าทำสัญญากับปีศาจเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังนี้ และเป็นจุดกำเนิดของเหล่าไททันทั้งปวง ไททันบรรพบุรุษคือพลังที่ทุกคนปรารถนาจะครอบครองมากที่สุด เพราะเช่นเดียวกันกับแหวนเอกธรรมรงค์ใน The Lord of the Ring พลังนี้คือ One Power to Rule Them All สามารถสั่งการไททันอีก แปด ตนรวมถึงเปลี่ยนได้กระทั่งความทรงจำและลักษณะทางกายภาพของผู้มีเชื้อสายเอลดียอทั้งหมด พลังนี้เปรียบได้กับการจุติในร่างใหม่ของมารดาผู้ให้กำเนิด เป็นพลังของแม่และลูกๆทั้งแปดและชาวเอลดียอจะต้องเชื่อฟังแม่ จะมีแต่สายเลือดราชวงศ์ฟริสที่ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นรีสที่แท้จริงเท่านั้นที่จะใช้พลังได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าคนที่ไม่ใช่เชื้อสายราชวงศ์จะใช้พลังไม่ได้ก็ตาม แต่การช่วงชิงและครอบครองพลังสามารถทำได้ หากผู้ถือครองพลังที่ไม่ใช่ลูกหลานตระกูลฟริสสัมผัสกับราชวงศ์ผู้ครอบครองก็จะสามารถใช้พลังได้เช่นกัน แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้น กรีชาเยเกอร์ พ่อของเอเรนจึงช่วงชิงพลังนี้มาจากตระกูลรีส และส่งต่อไปยังผู้ถือครองคนปัจจุบันคือ เอเรนเยเกอร์ เพราะเชื่อว่าลูกชายของเขาจะเป็นผู้เก็บรักษาพลังนี้และใช้พลังดังกล่าวคู่กับพลังไททันจู่โจม ต่อสู้กับศัตรูปกป้องคนในกำแพงและเปลี่ยนแปลงโลกไปในทางที่ดีขึ้น ไททันบรรพบุรุษเปรียบเสมือนอำนาจศูนย์รวม ที่เป็นเจ้าของอำนาจทางการปกครองอีกแปดประเภทกุมชะตาชีวิตของมนุษยชาติไว้ในกำมือ ซึ่งถึงแม้ว่าอาจกำเนิดจากราชวงศ์กับใช้ได้โดยราชวงศ์เท่านั้น การใช้ช่องโหว่ในการสัมผัสกับราชวงศ์เพื่อใช้พลังของเอเรน เป็นการบ่งบอกเราว่าอำนาจสามารถช่วงชิงและถูกใช้งานได้เสมอ มันเป็นรูปธรรมและไม่ได้ยึดโยงกับสายเลือดเสมอไป แท้จริงแล้วทุกคนคนธรรมดาหรือแม้แต่เด็กคนหนึ่งก็สามารถมีและเป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุดได้เช่นกัน